1243 มา 50 ครับ
50แล้วไง วินาทีสำ รอคำตัดสินจากห้องข้างใน ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบอกแล้วครับว่าเกมมันรูปเกมดูสูสีอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
เอาเงินยัดให้1,000 เอาที่มาไปขอเงิน
ที่เนี่ย
วิธีการซื้อขาย
ใจเย็นไม่เราอย่าหยุดอย่าหยุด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 อย่า
โคตรเถื่อน
อย่าเพิ่งพูดถึงตรงนี้
ไม่ต่อวะไม่ต่อ
แถมกล้องเลย
แกคงคำนวณเวลาอยู่มั้งเพราะว่า24ออกมา49
เหนือใต้ทางหลีกดียังครับ
เดี๋ยวตั้งหลีกดีแล้วใครเข้าก่อนล่ะอ๋อเขาคงเช็คประแจอยู่ตอนนี้เขาเช็คประแจอยู่ ตอนนี้เขาเช็คประแจอยู่ ถ้าเกิดพวกเราดีใจอะไรเกินไปเนี่ยต้องขออภัยผู้โดยสารด้วยนะ ผมไม่รู้นะตอนนี้ยังไม่รู้นะ
ของแรของแร
คือตอนนี้ลุ้นตอนนี้ตัดสินจังหวะ50-50แล้วตอนนี้
ลุ้นตลอดถ่ายกัน
แจ้งผู้เกี่ยวข้องนะครับขบวน1243ทางหลีก2นะครับ
เอาละครับทุกคนครับวันนี้ทีมงานหลายคนจริงๆครับตื่นเต้นกันเรียกได้ว่าปิดเทอมได้ไม่นานเรื่องตื่นเต้นก็เยอะจริงๆครับขณะนี้พวกเรารู้สึกว่าตื่นเต้นกันจริงๆ ช่วงเวลาเกือบๆ 2 ทุ่ม และสิ่งที่เรารอคอยที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันคือรถ ต้องเรียกว่ารถอะไรดีอะรถ JR ฮอกไกโดที่ทางการรถไฟได้ปรับปรุงเป็นรถ เขาเรียกว่ารองรับของรถนำเที่ยวนะครับ
สองจะเป็นรถไอ้ปรับปรุงใหม่ของ JR ฮอกไกโดนะครับ
ใช่ เป็นรถชื่อว่า Royal Blossom นะครับที่จะมาทดสอบสมรรถนะทางไกลจาก ย่านบางซื่อนะครับ LD Depot ถึงปลายทางอุบลราชธานีนะครับ ในวันนี้วันที่8วันที่7นะครับวันที่7มีนาคมนะครับก็จะมี ไปทางอุบลก่อนนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันที่8นะครับก็จะจอด ทั้งวันนะครับเพื่อให้มาถ่ายรูปกันได้นะครับที่สถานีอุบลราชธานีนะครับตั้งแต่เวลา เช้านะครับถึงเปิดตั้งแต่เปิดสถานีนะครับจนถึงช่วงเย็นนะครับเพราะตอนเย็นขากลับจะออกจาก อุบลราชธานีทุ่มครึ่งนะครับ ก็จะผ่านศรีเกษประมาณ สองทุ่มยี่สิบ นะครับแต่ต้องขออภัยนะครับว่าแอดมินจะไม่อยู่นะครับเพราะแอดมินเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับพรุ่งนี้ไอ้คืนนี้เลยนะครับผู้ผิด140คืนนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะตั้งตารอดูกันเยอะแล้วครับเพราะว่า เพจสถานีศรีเกษมีการแจ้งข่าวแจ้งอะไรกันอยู่นะครับว่าจะมีรถพิเศษ ต้องเรียกว่าที่ปรับปรุงจากรถ JR ฮอกไกโดนะครับจะมาวิ่งทดสอบระบบ สายอุบลราชธานีนะครับที่สถานีศรีเกษจะวิ่งผ่านนะครับ จริงๆถ้าตามแผนตรงนี้ประมาณ 17:22 นาทีนะครับแต่ตอนนี้จะรอด2 ทุ่มแล้วนะครับตอนนี้ แต่ต้องเข้าใจนะครับเพราะว่านี่คือการทดสอบระบบนะครับระบบทางไกลนะครับ แต่ถ้าใครที่ได้ดูคลิปตอนรถออกแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูคลิปเต็มผ่านทาง 4K ตรงนี้กันด้วยนะครับเพราะว่าเราก็ อัดกล้อง2ตัวนะครับ มี ZV-1 ด้วยนะครับที่ผมกำลังถืออีกด้านล่างนะครับ มาแล้วครับ หัวรถจักรทำกระบวนนะครับคือ KSY นะครับหมายเลข5222นะครับ ผมคิดว่าตอนนี้ ผู้โดยสารน่าจะรอถ่ายกันเพียบเลยนะครับตอนนี้ โอ้ นะฮะก็บรรยากาศ โอ้เริ่ม นะฮะกล้องก็เต็มที่ครับข้างหลังผมก็มีทีมงานรถไฟศรีเกตก็มารอถ่ายได้เช่นกันนะ อ้าวดับไฟแล้วครับ โอ้มาใกล้ๆเลยมาใกล้ๆเลย ขอให้มาใกล้ๆเลย โอเค มาแล้วครับโอ้โหตื่นเต้นมาก โอ้โหตรงนี้กันเลยครับอ้าว24มาละ เอาละชิงมุมกันแล้วครับน้องข้างหลังวิ่งมา เดี๋ยวทุกคนมาดูกันมีเวลาเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าขบวน24กำลังเข้านะครับ
ศรีสะเกษเป็น
รถจาก KSY 5222นะครับ แต่ผมว่าฝั่งนี้ดำ เดี๋ยวพอตอนรถออกลงฝ่ายฝั่งสถานีดีกว่านะฮะ เพราะว่าตัวกล้องมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับตัว SP1 นะฮะ อันนี้จะเป็นตู้เครื่องยนต์นะครับตู้ power car ของ รถบกป1106นะครับ สิ่งที่เรารอคอยอยู่ตรงนี้นะครับอยู่เบื้องหน้านะครับผม โอ้แต่ว่าเสียงเครื่องยนต์ดังหน่อยนะฮะ นี่ครับโอ้โหของดี แต่เขาไม่เปิดไฟข้างบนเลย <laughs> บนรถเขาไม่ได้เปิดไฟ อุ้ยสวยมากอ่ะทุกคน มาแล้วครับของดีของจริงครับ อู้สวยมากอ่ะข้างในเห็นเขาเปิดไฟแต่เขาปิดม่านไว้ โอ้ไม่ค่อยชัดว่ะมันนะนี่ไง กลางคืนละ สิ่งที่เรารอคอยมาตั้งแต่หัวเย็นที่ผ่านมาวันนี้ ท้ายที่สุดก็ได้มาถึงแล้วครับ แต่ว่าบางจุดเขายังไม่แกะเฮ้ยแกอย่ายืนชิดขอบแกอย่ายืนชิดรถเด้อเขายังไม่นี่เรียบร้อยเด้อ อุ้ยแต่ว่าเขาปิดนี้ไว้เฮ้ยทุกคนนี่ถ้าไปฝั่งโน้นเพราะว่าถ้าไปฝั่งโน้นเนี่ยเห็น Royal Blossom ชัดเจน 24มาแล้ว เดินไม่ทันครับข้ามไปไม่ทัน <laughs> ข้ามไปไม่ทันนะครับ คงจะข้ามไปไม่ทันนะครับ24มาแล้วครับ เด็กๆระวังรถกันด้วยนะฮะ รถมาแล้วนะครับ บอกแล้วไงว่าจังหวะต่อเนื่องเลยนะครับ24มาแล้วครับ ระวังกล้องปลิวต้องกล้องไปไหนกันไม่รู้อ๋อนี่ไง ตั้งไว้อยู่ด้วยจะรอดไหม ของใครล่ะ โอเคมันไม่ตกด้วยรอดอยู่ครับ24เข้ามา ขบวน24นะครับอีสานวัฒนากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ อุบลราชธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เที่ยวเวลา 19:56 น.ครับกำลังเข้าสถานีศรีเกษ แต่รู้สึกว่าน้องเสื้อขาวเพิ่งจะเห็นครั้งแรกจากข้างในนะครับข้างในครั้งแรกเลยนะฮะ เพราะข้างในอย่างสวยอยู่นะครับ แต่ว่าคันนี้เขาเหมือนทำเวลาปรับปรุงมาดแล้วนะเนี่ย
โปรดทราบที่นี่สถานี
24จอดแล้วครับเดี๋ยวนะ
ขบวนรถโปรดใช้
โอ้ย
ของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและยังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
หูจอดเคียงคู่กันภาพสวยมากทุกคน อย่าไปยุ่งเขา อันนี้หรือเปล่าเขายังไม่สีไม่แห้งไง เมื่อกี้ก็บอกน้องอยู่ว่าเอาขาตั้งกล้องหลบๆหน่อยบอกว่า24กำลังจะเข้ามา ยิ่งแบบเวลากระชับอยู่แล้วอ่ะน้องก็ไม่เอาออก
ไอ้ป้าไปไหนอะ
อยู่ด้านหลัง
โปรดทราบขณะนี้อยู่เวลา 1:00 น.
โอ้ย
จะได้เวลาขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
24 เริ่มออกจากสถานีอุบลราชธานีปลายทางสถานี
อาจจะสั่นๆหน่อย เหมือนตัวน็อตหลุดนะครับแป๊บหนึ่ง
นำผู้โดยสาร
โอ้เขาตื่นเต้นเลยเหี้ยรอมาตั้งแต่ตอนบ่ายจน
ที่จอดรถอยู่ 1 จะออกจากสถานีและ
ตอนนี้อ่ะไอ้เหี้ยเขาตื่นเต้นเลย
โหแล้วจะบอกว่าโชคดีของพวกเราเด็กปิดเทอมแต่ต้องกราบขออภัยสำหรับ FC ถ้าเกิดเป็นสายเหนือ ผมก็ไม่รู้จริงๆเนาะแล้วอยู่ดีๆ เหมือน ไม่ได้บอกว่านี่นะ โอ้เข้าใจถึงมากอ่ะเขามาวิ่งใส่บนก่อนเลย <laughs> คือแบบพอเห็นประกาศครั้งแรกนี่คือพวกเราตื่นเต้นมากเลยนะว่าเขาจะมาทดสอบสายบนอ่ะ จริงๆเบื้องหลังเชิงลึกยังมีอีกเยอะแต่ผมไม่สามารถพูดได้ในคลิปนี้นะฮะ ทุกคนเต็มตัวสองไอ้หน้าจอกแล้ว ขบวน24ออกแล้วอ้าว เปิดไฟ
โปรดรับทราบที่ทางสถานีนำไปขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่24จะเคลื่อนจากสถานีครับ ขบวนรถนี้เมื่อออกจากสถานีศรีสะเกษแล้วต้องผ่านสถานีอุทุมพรพิสัยศรีขอรภูมิสู่สถานีอุดรครับ
ได้เวลาปล่อยขบวนรถพิเศษทดลองแล้วครับ1243ออกสีเกตแล้วนะครับตอนนี้ มาดูใกล้ๆกันเลยครับ ยามค่ำคืน2 ทุ่มแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหสวยงามครับ นะครับค่ำคืนที่สวยงามเกิดขึ้นที่นี่แล้วครับสถานีศรีสะเกษนะครับ โอ้โห เป็นภาพที่สวยงามมากครับทุกคน ท้ายขบวนครับไอ้ขบวน1242ครับ ท้ายขบวนผ่านไปเลยครับ โอ้โห เป็นค่ำคืนที่สวยงามมากครับทุกคน ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ วันช็อตเลยทีเดียว โอ้สวยงามมากครับ พ้นประแจเรียบร้อยครับ โอ้โห